สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราคงอยากจะถามท่านพระอาจารย์วอครับว่าเข้าวัดเนี่ยเข้าไปเพื่ออะไรครับ
ต้องหาสัจธรรม สัจธรรมก็แปลว่า ธรรมะที่แท้จริง
อืมอืม
ถ้าเราไปหาธรรมะที่แท้จริงพบ
อืม
นะเราก็จะวางของปลอมเอง พอเราพบสัจธรรมคือธรรมะที่แท้จริง ความทุกข์ของเราเนี่ยจะลดน้อยถอยลงโดยอัตโนมัติ แต่ประเด็นของเราคือทุกวันนี้เราขาดศาสนทายาท ที่จะเอาธรรมแท้ๆออกมาวาง ให้คนเข้ามานำไปใช้ประโยชน์ไง
ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามาดูกันแล้วคนไทยจำนวนเยอะ ที่ไปวัดเป้าหมายของเขานั่นไม่ถูกจุด ไม่ถึงแก่นแท้พระพุทธเจ้าเนี่ย
ถูกต้อง
เคยสอน เคยถ่ายทอดความคิด เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต้องบอกว่าไม่มี
ไม่มี
พระพุทธองค์นั้นเป็น เป็นอภินักวิทยาศาสตร์หมายความว่าไงก็หมายความว่าพระพุทธองค์นั้นทรงสอนแต่สิ่งที่มีเหตุมีผล
ครับ
ซึ่งสอดคล้องกับหลักทางวิทยาศาสตร์
อืมอืม
นะ
อืม
ใครอยากรู้ก็เข้าไปพิสูจน์ด้วยตนเองได้ทุกเมื่อ
อืมอืมอืมครับ
แต่ความเป็นวิทยาศาสตร์ในพระพุทธศาสนานี่เราไม่ค่อยรู้จักกัน
อืมอืมครับ
และดังนั้นเราจึงไปได้แค่เปลือกแค่ผิวแค่กระพี้
อืมอืม
นะไปไม่ถึงแก่นสักที
เอ๊ะแต่เหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงวันเนี้ยวัดเนี่ยส่วนใหญ่ในประเทศไทยตั้งเยอะตั้งแยะมีสิ่งเหล่านี้เหตุผลมันมาจากไหน
การศึกษา
อืม
เรามีธรรมะที่ดีที่สุดอยู่แต่ระบบการศึกษาของเราเนี่ย มันทำให้เราไปไม่ถึงตรงนั้นไง
อืมอืมอืม
การศึกษาของคณะสงฆ์นี่เป็นปัญหาใหญ่มากซึ่งเวลานี้ไหนๆพูดก็พูดแล้วก็อยากจะบอกว่าการศึกษาของคณะสงฆ์ก็ดีการศึกษาของเยาวชนคนไทยก็ดี
อืมอืมอืม
แย่พอๆกัน แย่พอๆกันเลยอยากจะพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นพระซึ่งควรจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณใช่ไหมแต่เข้ามาอยู่ในระบบการศึกษาที่กระพร่องกระแพร่ง
เออ เออ อืมอืมอืม อืม
ก็จะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่มีคุณภาพได้ยังไง
อืม
นำไปนำมาก็เลยนำเข้ารกเข้าพงไปหมด
อ๋อฉะนั้นก็คือต้นต้นเรื่อง
การศึกษา
ก็คือการศึกษา
ยังไม่ดีพอคือเราไม่ค่อยศึกษาอะไรเป็นเรื่องเป็นราวจริงจัง เวลาที่เราไปสอนต่างประเทศซึ่งพระอาจารย์ไปทุกปี พี่น้องชาวไทยจะมาเยอะมากช่วงเช้าเพราะเป็นช่วงถวายทานและทำบุญ
ครับ อืม
พอเราบอกว่าช่วงบ่ายนะบ่ายโมงถึงห้าโมงจะเป็นการสอนสมาธิภาวนาแบบลงลึกเหลือคนไทยสักห้าคน
ครับครับ ครับ
ฝรั่งร้อยคนสองร้อยคนอยู่ครบหมด
เออ
แต่ช่วงทำบุญถวายทานเนี่ยเราชอบมากนะ
เออ อ๋อชอบชอบอะไร
จะเป็นอย่างนี้หมดคือเราไม่ค่อยสนใจแก่นอย่างจริงจังไง
อืม
เราชอบเอาสนุกสนานเอาเปลือกเปลือกผิวผิวเป็นลักษณะคนไทยอย่างหนึ่ง
เออใช่ ท่านผู้ชมครับเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความจริงขั้นพื้นฐานของพุทธศาสนาและก็วัดกันแล้วล่ะครับสำหรับแฟนรายการนะครับที่ส่งชื่อและที่อยู่มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์นะครับภาษาอังกฤษนั้นเราจะส่งหนังสือคาถาชีวิตสองนะครับที่มีลายเซ็นพระอาจารย์วอและผมขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ